นิยายเสียงเรื่องขอใช้ชีวิตเกษียณสงบสงบหน่อยเถิด ตอนที่ 23 เด็กน้อยเก่งจริงๆ บนหน้าจอคอมที่มืดสนิทได้ปรากฏตัวอักษรสีแดงอันน่าสะพรึงหนึ่งบรรทัด อีกทั้งยังมีเสียงโหยหวนดังออกมาจากคอมพิวเตอร์ เด็กน้อยเธอเป็นอะไรกับเขา สีหน้าของอิงจือจินไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเธอขมวดคิ้วเล็กน้อย อ่านนิยายยังจะมีคนมากวนเธออาจเจอคนที่มีนิสัยชอบก่อกวนติดตัวเข้าแล้วจริงๆ เธอละสายตาพิมพ์ลงในกล่องข้อความ แล้วคุณเป็นใครกัน พอเห็นประโยคนี้ภายในห้องใต้ดินแห่งหนึ่งริมฝั่งมหาสมุทรคนที่กำลังถือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินอยู่ก็เหลือบมอง แม่สาวคนนี้โง่หรือเปล่า เรื่องแบบนี้จะบอกเธอได้ยังไงกัน ฉันเป็นแฮกเกอร์ แฮกเกอร์เหรอ ดูเหมือนอิงจือจินจะนึกอะไรออก งั้นคุณรอเดี๋ยวสัก1 ชั่วโมง วงเล็บเหลี่ยมเปิดปรัชนีวงเล็บเหลี่ยมปิด เครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ปรากฏบนหน้าจอ อิงจือจินหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่เธอซื้อไว้ก่อนหน้านี้ออกมาจากกระเป๋าหนังสือ นั่งอ่านอยู่ตรงนั้นโดยไม่สนว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ยังมืดอยู่ เธออ่านเร็วมากนาทีเดียวไปแล้ว10 กว่าหน้าราวกับว่าแค่เปิดผ่านๆ อ่านอะไรอยู่นะ ไม่ได้รับคำตอบทางนั้นสงสัยจะตายอยู่แล้ว หลังจากแฮกคอมพิวเตอร์เข้ามาเขาก็ย่อมควบคุมอุปกรณ์เสริมต่างๆได้ด้วยเช่นกล้องเป็นต้น ครั้นแล้วทางนั้นจึงซูมกล้องเข้าไปดูใกล้ขึ้น ก็เห็นหนังสือพื้นฐานคอมพิวเตอร์ฉบับนักศึกษา อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เธอเป็นนักศึกษาเหรอเธอคงไม่ได้คิดว่าอ่านหนังสือเล่มนี้จบก็จะสามารถทำลายการแฮกของฉันได้หรอกนะ ล้อเล่นอะไรนะคิดว่าเขาไม่รู้เหรอว่าพื้นฐานคอมพิวเตอร์ฉบับนักศึกษามีเนื้อหาอะไรบ้าง ก็แค่โปรแกรมพื้นฐานอย่าง Word PowerPoint บวกกับมีคำอธิบายเรื่องชิปของคอมพิวเตอร์อย่างละเอียดแค่นั้น เด็กสาวยังคงอ่านหนังสืออยู่เงียบๆแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน กล้องสะท้อนภาพขนตางอนยาวที่หลุบลงเล็กน้อยของเธอ ประหนึ่งปีกบางๆของผีเสื้อขยับอย่างแผ่วเบาผิวพรรณของเธอขาวมากเนียนละเอียดขาวผ่องเป็นยองใยให้ความรู้สึกเหมือนโปร่งใสผมยาวดำผลับสยายออกเงางามท่ามกลางแสงแดดงดงามเสียจนพาให้เคลิบเคลิ้มทำให้ยากที่จะละสายตาออกไป ทันใดนั้นทางนั้นก็เกิดความคิดที่ไม่อยู่กับความเป็นจริง คงไม่ใช่ว่าตาคุณชายนั่นถูกใจแม่สาวคนนี้หรอกนะ แต่ความคิดนี้เพิ่งจะปรากฏขึ้นก็ถูกปฏิเสธทันที เป็นไปไม่ได้ คือเขาก็อยากจะลองดูว่าอีก1 ชั่วโมงให้หลังจะเกิดอะไรขึ้น ภายในห้องใต้ดินเต็มไปด้วยถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ในขณะที่ทางนั้นหยิบบะหมี่ถ้วยที่3ขึ้นมาเริ่มกิน อิงจือจินก็มีการเคลื่อนไหว เธอวางหนังสือในมือลงเงยหน้าขึ้น นิ้วเรียวยาววางลงบนคีย์บอร์ดแบบเก่า กดพิมพ์อย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่ถึงครึ่งนาที ภายในห้องใต้ดินริมฝั่งมหาสมุทรทันใดนั้นได้เข้าสู่ห้วงความมืด ตืดตืดตืด มีเสียงดังอย่างเร็วและบ้าคลั่ง ไอ ทางนั้นคายบะหมี่ออกมาเบิกตาโพลงมองคอมพิวเตอร์10 กว่าเครื่องที่สูญเสียการควบคุมพร้อมกัน เขาตะลึงมาก แต่ก็ได้สติอย่างรวดเร็วเริ่มโจมตีกลับทันทีอยากทำให้คอมพิวเตอร์กลับมาเป็นปกติ แต่ที่น่าตกใจก็คือไม่ว่าเขาจะพิมพ์โค้ดอะไรลงไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้มั้ง เขาเหงื่อแตกบะหมี่ก็ไม่อร่อยแล้ว เขาจะกดปิดคอมพิวเตอร์พวกนี้โดยตรงก็ไม่ได้ ยังมีหลายเครื่องที่กำลังทำภารกิจอยู่ ขาดช่วงไม่ได้ทำได้แค่ ลูกพี่ผมผิดไปแล้วปล่อยผมไปเถอะ พี่สาวสาวผมยังต้องหาเงินกินข้าวนะ ผมยอมคุกเข่าแล้วคุกเข่าแล้วจริงๆพี่สาวต่างหากที่เป็นแฮกเกอร์ต่อหน้าพี่สาวผมมันก็แค่ไอ้ขี้หมา พอเห็นข้อความแบบนี้อิงจือจินก็หาวออกมา เธอตอบกลับ คิดมากแล้วฉันไม่ใช่แฮกเกอร์ เธอไม่เคยสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่อย่างคอมพิวเตอร์แบบนี้ แต่เนื่องจากความสามารถทางด้านพยากรณ์ หลังจากที่เธออ่านหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เสร็จก็สามารถวิเคราะห์โครงสร้างภายในได้ นี่ก็เป็นสาเหตุที่เธอเรียนรู้อะไรได้เร็วมาตลอด เธอโจมตีเข้าถึงแก่นโดยตรงไม่ใช่ว่าการใส่โค้ดจะช่วยแก้ปัญหาได้ คนละลักษณะกับแฮกเกอร์อย่างสิ้นเชิง เวลานี้บนหน้าจอปรากฏ2ประโยคอีกทั้งยังมีสีสัน ลูกพี่คะบอขอร้องละคะบอผมก็แค่สงสัยในตัวลูกพี่ไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยจริงๆ พี่สาวคะบอพี่สาวดูนะเดี๋ยวผมทำหน้าแบ๊วๆให้ดูพี่สาวจะปล่อยผมไปได้ไหมคะบอ อิงจือจินเลิกคิ้วเล็กน้อย เธอรู้ว่าแฮกเกอร์ที่มาแฮกคอมพิวเตอร์ของเธอคนนี้เกี่ยวข้องกับฟู่อวีนอเซินและก็ถือเป็นคนที่เคยช่วยเธอไว้ แต่มารบกวนตอนเธออ่านนิยายทำเธออารมณ์เสียและก็ไม่อยากให้เขามีความสุข แต่เล่นกันสนุกสนุกแค่นี้ก็พอแล้ว อิงจือจินละสายตากดแป้นพิมพ์อย่างไม่รีบร้อน เด็กน้อยไม่ใช่คำที่นายจะเรียกได้ ห้ามมีครั้งต่อไป หลังจากตอบเสร็จเธอก็ปลดการควบคุมคอมพิวเตอร์ของทางนั้น จากนั้นก็นั่งพิงเก้าอี้อีกครั้ง ดื่มชานมพลางอ่านนิยายเรื่อยๆสบายใจ หารู้ไม่ว่าทางนั้นถูกเธอเล่นงานจบแทบบ้า สติแตกแทบระเบิดออกโมโหจนไปแฮกเข้าคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง นายไปรู้จักคนวิปริตมาเหรอ โหดมาก รู้ไหมว่าเธอทำอะไร ตอนที่ได้3ข้อความนี้ผู้อวีนอเซินกำลังต้มชา ควันโชยกรุ่นบดบังดวงตาดำขลับของชายหนุ่มดุจเมฆขาวที่ลอยฟุ้งเป็นวงกว้างบดบังแสงทุกอย่างบนท้องฟ้า แต่ทว่ากลับไม่อาจบดบังรูปงามของเขา ยิ่งทำให้ดูสูงส่งมากกว่าเดิม ผู้อวีนอเซินเหลือบมองคอมพิวเตอร์ เพียงชั่วเวลา1วินาทีได้ปรากฏข้อความ3บรรทัดขึ้นมาอีก เธอใช้เวลา1ชั่วโมงอ่านหนังสือพื้นฐานคอมพิวเตอร์ฉบับนักศึกษาจบ จากนั้นก็มาแฮกคอมพิวเตอร์ฉันแทน ยักษ์นี่มันเป็นการดูถูกแบบไหนกัน ฉันเคยแฮกเข้าคอมของธนาคารลอเรนซ์กับมหาลัยนอร์ตันมาแล้วนะ เครื่องหมายตกใจติดกัน3อันเห็นได้ชัดว่าโมโหขนาดไหน ผู้อวีนอเซินขมวดคิ้วแน่นรู้สึกเหนือความคาดหมาย หลังจากเช็ดมือให้สะอาดเขาถึงตอบ เด็กน้อยของฉันเก่งจริงๆ ประโยคเดียวทำให้ทางนั้นเป็นบ้าหนักกว่าเดิม ไสหัวไป ฉันถูกพวกวิปริต2คนอย่างพวกนายปั่นหัว คนวิปริตอย่างพวกนายออกมาก่อกวนชาวบ้านเขาทำไมเนี่ย ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเอาข้อมูลของนายขายให้พวกที่ติดอันดับนักล่าทั้งหมดให้พวกเขาเอานายถึงตาย ริมฝีปากฟู่อวีนอเซินยกขึ้นสีหน้าเหนื่อยหน่าย เอาเลยตามใจ เจียงซื่อกรุ๊ป ภายในห้องทำงานชั้นที่27เจียงมู่หยวนคลายเนกไทนั่งลงเบื้องหน้าเต็มไปด้วยสีเขียวเขาพูดด้วยความเหนื่อยล้ารายงานเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อย ครับท่านสามเลขาเปิดแฟ้มรายการวัยรุ่นสร้างฝัน101ที่ตระกูลเจียงลงทุนได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำไรหลายสิบเท่าเพียงแต่ในเน็ตด่ากันระงมครับ วัยรุ่นสร้างฝัน101เป็นรายการเฟ้นหาคนอันดับหนึ่งของประเทศจีนตระกูลเศรษฐีหลายตระกูลในตี้ตูที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมบันเทิงก็ทำการลงทุนเช่นกันอีกทั้งยังมีราชาราชินีในวงการภาพยนตร์เข้าร่วมสนับสนุนร้อนแรงมากทีเดียวตระกูลเจียงก็ถือว่าได้เกาะกระแสไปด้วย เจียงมู่หยุนตอบอืมไม่สนใจอย่างเห็นได้ชัด เลขารู้ใจเปิดอีกแฟ้มหนึ่งอาการของท่านผู้เฒ่าผู้ทรุดลงกว่าเดิมทางตระกูลจงปกติทุกอย่างตระกูลอิงกับตระกูลมู่ในตี้ตูมีการเจรจากัน พอได้ยินว่ามีความเคลื่อนไหวในเมืองฮู่เฉิงสองมือของเจียงมู่หยวนก็ประสานกันสีหน้าคลุมเครือ ท่านสามครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งเลขาลังเลเล็กน้อยนึกถึงเรื่องเวยไปวอวันนั้นคุณหนูรองตระกูลอิงเธอ ยังไม่ทันพูดจบก็ถูกขัดจังหวะ เจียงมู่หยวนยกมือห้ามพูดอย่างเย็นชาฉันไม่อยากฟังเรื่องของเธอ จากนั้นก็นึกถึงท่าทีที่อิงจือจินมีต่อเขาในวันนั้นในใจเย็นชาสุดขั้ว ตอนที่24ไม่ว่ายังไงอิงลู่เวยก็คาดไม่ถึง เลขาอึ้งไปชั่วขณะเขาเข้าใจแล้ว แสดงว่าต้องการทอดทิ้งลูกเลี้ยงตระกูลอิงคนนี้อย่างสิ้นเชิงแล้ว เจียงมู่หยวนหลับตาลงถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ออกไปได้ ท่านสามพักผ่อนตามสบายครับเลขาปิดประตูอย่างระมัดระวัง หลังจากออกไปแล้วเขาก็ส่ายหน้า เมื่อก่อนเขาก็เคยตามท่านสามไปสังเกตดูที่อำเภอชิงสุยตอนนั้นลูกเลี้ยงตระกูลอิงคนนี้ยังใสซื่อมากแต่ตอนนี้ล่ะ ลุ่มหลงในแสงสีของเมืองใหญ่ไปแล้วนิสัยก้าวร้าวอยากไต่ขึ้นที่สูง ยังดีที่ท่านสามมองออก เลขาครุ่นคิดเดินไปที่ห้องน้ำดื่มหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาคุณลู่เวย หลังจากได้รับการบำรุงมาหลายวันร่างกายของวินอเฟิงเหนียนก็ดีขึ้นไม่น้อย แต่เนื่องจากป่วยสะสมมาเป็นเวลานานไม่ใช่ว่าวันสองวันจะหายดีได้ ยาล็อตแรกสุดใช้หมดไปแล้วอิงจือจินจึงไปซื้อสมุนไพรสดใหม่โดยเฉพาะ เมืองฮู่เฉิงไม่ติดภูเขาสมุนไพรต้องนำเข้าจากที่อื่น เนื่องจากสมุนไพรที่เธอต้องการใช้เป็นสมุนไพรชั้นยอดทั้งนั้นหลายสิบกิโลก็เป็นเงินหลายแสนอยู่ ระหว่างรออิงจือจินเดินเข้าไปในร้านขนมที่อยู่ข้างๆแล้วสั่งบัวลอยมะม่วง เธอหยิบโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งซื้อออกมากดเปิดหน้าจอในนั้นมีสารพัดแอปพลิเคชันเธอเตรียมจะเล่นมันทั้งหมด ข้อดีที่เจ๋งที่สุดของเทคโนโลยีใหม่ก็คือเธอไม่มีทางเบื่อ อิงจือจินเปิดขึ้นมาหนึ่งแอปมองตัวเองที่มีหูกระต่ายแนบอยู่พลางครุ่นคิด ได้ยินว่าสิ่งนี้เรียกว่าเซลฟี่ดูเหมือนจะน่าสนุก เธอกดเล่นนั่นนี่เลือกเลนกับของตกแต่งจากนั้นก็กดถ่าย แชะ เสียงดังชัดเจนทำให้คนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเงยหน้าขึ้น คนคนนั้นเป็นเด็กสาวสวมหมวกแก๊ปใส่แว่นกันแดดปกปิดมิดชิด เธอขมวดคิ้วพูดด้วยความไม่พอใจ พวกเขาตามมาถึงที่นี่ได้ยังไง เธอไปบอกให้ผู้หญิงคนนั้นลบรูปซะ ฉันไม่อยากเป็นข่าวดังเพราะรูปแอบถ่าย ผู้ช่วยเข้าใจรีบเดินไปทันที ลบรูปของคุณด้วยค่ะพี่ลั่วไม่ชอบให้แฟนคลับถ่ายรูป เข้าใจไหมคะ ถ้าคุณจะถ่ายให้ได้พวกเราฟ้องร้องได้นะคะ เสียงไม่ดังแต่ลูกค้าในร้านขนมได้ยินกันหมด ทุกคนต่างมองมาด้วยความสงสัย มีดารามาเหรอหาเร็วๆใช่คนนั้นหรือเปล่าวะนั่นมันสวยขั้นเทพเลยนะ เธอหมายถึงผู้หญิงที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีดำนั่นเหรอ เป็นไปไม่ได้หน้าตาแบบนั้นที่แค่เห็นก็ไม่มีทางลืม ในวงการบันเทิงไม่มีหรอก ไม่ใช่คนนี้งั้นก็คนตรงนั้นลั่วจือเย่ พวกเธอเคยได้ยินไหม อันดับ10ในรายการวัยรุ่นสร้างฝันวันโอวัน รายการเฟ้นหาคนดังมากเลยนะ เหมือนจะเคยได้ยินแต่จำไม่ค่อยได้ เสียงซุบซิบดังขึ้นโดยรอบ ผู้ช่วยเห็นเด็กสาวไม่ได้มีท่าทีจะลบภาพถ่ายจึงต้องการแย่งโทรศัพท์มือถือในมือเธอไปอย่างไม่บอกกล่าว ทว่าไม่เพียงแต่จะแย่งไปไม่ได้มือยังพลาดจุ่มลงไปในชามบัวลอยมะม่วง อิงจือจินถึงได้เงยหน้าขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย คุณทำขนมของฉันสกปรก ใครใช้ให้เธอไม่ลบรูปล่ะ ผู้ช่วยเองก็โมโห จะตามพี่ลั่วมาที่นี่ให้ได้ไม่รู้จักการให้เกียรติบ้างเหรอ พอได้ยินคำพูดนี้พวกลูกค้าก็กระจ่าง หน้าตาก็ดีขนาดนี้ที่แท้เป็นซาแซงเหรอ อิงจือจินปิดแอปใครนะ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ทันใดนั้นก็เกิดความกระอักกระอ่วน ผู้ช่วยยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ลั่วจือเย่ที่นั่งนิ่งมาตลอดลุกขึ้น เธอถอดแว่นกันแดดออกเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงามและท่าทางรำคาญ เธอไม่ต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้จักฉัน คนแบบเธอฉันเจอมาเยอะเมื่อวันฉันถูกพวกเธอไล่ตามจนรองเท้าหลุดไปข้าง วันนี้ยังไม่เลิกอีกเหรอ เธอเกลียดพวกซาแซงมากทำให้เธอไม่มีพื้นที่ส่วนตัวแม้แต่นิดเดียว อิงจือจินเงยหน้าขึ้นมองแอร์วบหนึ่ง ท่าทางสง่างาม ไม่ตามคนที่เรหรอกขอโทษนะ มีคนหัวเราะขึ้น ลั่วจือเย่โมโหมากขณะที่กำลังจะพูดทันใดนั้นก็มีนักเรียนหญิงที่อยู่ข้างๆก้าวออกมา หนูอยู่โต๊ะข้างๆเห็นทุกอย่างหมดพี่คนนี้เขาเซลฟี่ไม่ได้ถ่ายรูปคุณจริงๆ จากนั้นก็พึมพำพี่เขาสวยขนาดนี้ไม่ถ่ายตัวเองไปถ่ายคุณเนี่ยนะ ถ้าเธอสวยแบบนี้บ้างวันๆคงส่องกระจกชมตัวเองจะไปตามดาราเพื่อ พอนักเรียนหญิงพูดแบบนี้พวกเพื่อนๆของเธอก็เสริมด้วย นั่นสิพี่เขาไม่ได้ถ่ายคุณจริงๆและก็ไม่น่าจะรู้จักคุณด้วย พูดตามตรงนะคุณใส่แว่นกันแดดขนาดพวกเรายังจำไม่ได้เลย ลั่วจือเย่หน้าเขียวรู้สึกเสียหน้ามาก รายการวัยรุ่นสร้างฝันวันโอวันดังขนาดนี้มีคนไม่รู้จักเธอจริงๆเหรอ ชดใช้มาอิงจือจินก้มหน้ามองโทรศัพท์ไม่มองอีกฝ่าย ท่าทางของเธอเหนื่อยหน่ายน้ำเสียงเซ็งๆเหมือนไม่ใส่ใจแต่กลับสร้างแรงกดดันได้มาก ผู้ช่วยก็หน้าซีดอย่างห้ามไม่ได้ รอบตัวมีคนมองอยู่เป็นไปไม่ได้ที่ลั่วจือเย่จะสะบัดหน้าเดินหนีมันจะส่งผลต่อชื่อเสียงของเธอ เธอหยิบแบงค์ร้อยออกมา3ใบจากกระเป๋าอย่างไม่ยินยอมนักแล้ววางตบลงบนโต๊ะพูดเสียงลอดไรฟันพอใจหรือยัง แคชเชียร์อยู่นู่นอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ลั่วจือเย่ทั้งไอทั้งโมโหใบหน้าแดงก่ำจำต้องไปสั่งอาหารแล้วจ่ายเงินที่แคชเชียร์ด้วยตัวเอง เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเธอก็ไม่มีอารมณ์อยู่ต่อแล้ว รีบร้อนออกไปพร้อมกับผู้ช่วยสภาพแย่มากทีเดียว อิงจือจินหมุนช้อนยาวในมือเตรียมเอาขนมนี้กลับไปให้วินอทิงหลาน ขณะที่กำลังรออาหารอยู่นั้นนักเรียนหญิงคนเมื่อครู่ก็เข้ามาหาด้วยความระมัดระวัง พี่คะพี่เป็นเด็กฝึกบริษัทไหนเหรอ อิงจือจินค่อนข้างมีความอดทนกับเด็กผู้หญิง ไม่ใช่ค่ะ นักเรียนหญิงเกาหัว ถ้าพี่เข้าวงการบันเทิงหนูจะเป็นแฟนคลับพี่แน่นอนค่ะ อิงจือจินหาวออกมา ไม่เข้าต่อไปก็ไม่มีทางเข้าด้วยค่ะ เธอไม่สนใจแสดงละครใครก็มาขัดขวางการใช้ชีวิตเกษียณของเธอไม่ได้ นักเรียนหญิงก็ไม่ท้อลองถามอย่างเชิง งั้นพี่คะขอถ่ายรูปคู่ได้ไหมคะหนูไม่เอาไปโพสต์มู่จนทำลายชื่อเสียงของพี่แน่นอนค่ะ อิงจือจินเลิกคิ้วเล็กน้อย ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ถือสา ถือโอกาสเรียนรู้เคล็ดลับการเซลฟี่ไปในตัว หลังจากนักเรียนหญิงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปเสร็จก็กลับไปอย่างมีความสุข จากนั้นก็โพสต์เวยไปวอ แอดตุ้ยนุ้ยชอบกินลูกท้อพิกัดเมืองฮู่เฉิงเจอพี่สาวคนหนึ่งที่สวยมากเด็กฝึกคนหนึ่งที่มีคนหนุนหลังในรายการวัยรุ่นสร้างฝันวันโอวันคิดว่าพี่คนนี้กำลังถ่ายรูปเธอใครจะไปรู้ว่าพี่เขาไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำเพื่อไม่เป็นการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของพี่คนนี้ฉันขอเบลอโมเสกนะ นักเรียนหญิงคนนี้มีคนติดตามในเวยไปวอ100,000 คนผ่านไป1 ชั่วโมงมีคนแชร์ไปหลายร้อย แค่อ่านก็รู้ว่าเป็นลั่วจื่อเย่อาศัยความที่เกี่ยวข้องกับคุณชายตระกูลไฮโซถึงได้สิทธิ์เดบิวต์เป็นคนสุดท้ายคิดว่าตัวเองดังมากเสียเหลือเกิน ทำจะตายอยู่แล้วคนข้างนอกไม่มีใครรู้จักนางหรอกนางยังจะคิดว่าคนอื่นถ่ายรูปนางอีกกล้ามาก ถึงจะไม่เห็นหน้าแต่ดูจากหุ่นของพี่ผู้หญิงคนนี้ก็ดึงดูดมากต่อไปจะเข้าวงการบันเทิงไหม เห็นยี่ห้อมือถือที่เธอใช้ไหมว่าทูเป็นมือถือไฮโซอย่างแท้จริงแพงกว่า iPhone อีกนะคงเป็นคุณหนูไฮโซสักตระกูลแน่นอนพวกเขาไม่มีทางเข้าวงการบันเทิงหรอก เวยไปวอโพสต์นี้ไม่ได้เป็นประเด็นมากแต่ยอดคนอ่านก็เกินแสน เรื่องบังเอิญก็คือผู้จัดการส่วนตัวของอิงลู่เวยก็เห็นเวยไปวอโพสต์นี้เหมือนกัน เขารู้สึกว่ารูปร่างแบบนี้คุ้นๆจึงยื่นโทรศัพท์ให้อิงลู่เวยดูลู่เวยลองดูสินี่ใช่หลานสาวตัวปลอมของเธอหรือเปล่า อิงลู่เวยกำลังเติมหน้าเธอเหลือบมองผ่านๆใช่เธอ เด็กคนนี้คงไม่ได้จะเข้าวงการบันเทิงใช่ไหมผู้จัดการน่าเครียดถ้าจะเข้าทางที่ดีให้มาเซ็นสัญญากับเราแบบนั้นจะคงง่ายหน่อย เขาเคยเจอลูกเลี้ยงตระกูลอิงคนนี้หน้าตาใช้ได้เลยทีเดียว ต้องยอมรับเลยว่าถ้าไม่ใช่เพราะเธอดูซีดเซียวไม่มีแรงจากภาวะเลือดพร่องมาเป็นเวลานานอิงลู่เวยก็สู้ไม่ได้ จะปล่อยให้เธอสร้างผลกระทบต่ออิงลู่เวยไม่ได้ พอได้ยินแบบนี้มือของอิงลู่เวยก็ชนะฉันจะลองโทรถาม แต่ก็โทรไม่ติด ไม่ว่าอย่างไรอิงลู่เวยก็คงคาดไม่ถึงว่าเธอถูกบล็อกเบอร์ไปแล้ว อารมณ์หงุดหงิดอย่างไม่มีสาเหตุได้ทะลักเข้ามาในใจคล้ายกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เธอควบคุมไม่ได้ ผู้จัดการส่วนตัวสังเกตเห็นความผิดปกติของเธอมีอะไรเหรอ เปล่าอิงลู่เวยยิ้มคงกำลังยุ่งอยู่มั้งไว้เดี๋ยวฉันกลับไปที่บ้านใหญ่สักหน่อย ผู้จัดการรู้สถานการณ์ของเธอเขาพยักหน้ายังไงเธอก็ระวังหน่อยนะยังดีที่วันนั้นถอนคำค้นติดอันดับได้ทันเวลา อิงลู่เวยไม่พูดอะไรเธอเม้มริมฝีปาก อิงจือจินเอาสมุนไพรไปส่งยังที่พักของวินอเฟิงเหนียน จากนั้นผู้อวีนอเซินก็โทรมา เมื่อเธอลงจากตึกรถก็มารออยู่ตรงนั้นแล้ว เธอนัดกับเขาไว้ว่าวันนี้เธอจะเลี้ยงข้าวเขา หลังจากขึ้นรถคาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย ชายหนุ่มก็หันไปมองเธอเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยถามด้วยน้ำเสียงเย้ายวน จะเลี้ยงอะไรพี่ชายเหรอ อิงจือจินคิดชาบูเสียบไม้เป็นไงฉันยังไม่เคยกินเลย ได้ยินว่าอาหารขยะอร่อยเธออยากกินมาก พี่ชายก็ไม่เคยกิน ผู้อวีนอเซินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา search สุขภาพเธอไม่ดีเลือกร้านที่สะอาดหน่อย พอกดดูโทรศัพท์ก็สั่นมีข้อความเข้า ติดติดติด ผู้อวีนอเซินก้มหน้าแววตาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตอนที่ 25 อะไรคือการพยากรณ์ สายตาของเขาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เด็กน้อยพี่ชายมีธุระนิดหน่อยตอนนี้คงไปกินข้าวกับเธอไม่ได้แล้ว เปลี่ยนเป็นตอนเย็นได้ไหม พอได้ยินแบบนี้อิงจือจินก็นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง ผ่านมาแล้ว7 วันนับตั้งแต่ที่เธอเจอพวกเขาครั้งแรก เนี่ยเฉากำลังจะเกิดเรื่อง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดจริงจังกับคำพูดของเธอ แต่นี่ก็ปกติ เธอจำได้ว่าก่อนเธอไปตอนปี 1780 พวกแม่มดในยุโรปถูกมองเป็นตัวประหลาดแล้วถูกจับฆ่าหมด ผ่านมาตั้งหลายปีขนาดนี้คนที่มีความสามารถในการพยากรณ์อย่างแท้จริงมีอยู่ไม่กี่คน ประเทศจีนเองก็เช่นกัน ไม่มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้ ไม่นานหรอก ผู้อวีนอเซินไม่ได้ยินคำตอบจึงหันหน้าไปหา ดวงตาดอกท้อโค้งมน ฉันจะสั่งอาหารมาส่งที่บ้านให้เธอกับพวกคุณอา แล้วเธอก็นอนสักนี่เป็นไง มีอันตรายไหมไม่รู้เขาพาเด็กสาวไปด้วยไม่ได้ อิงจือจินก็เข้าใจความหมายของเขาว่าเขาไม่คิดจะพาเธอไปด้วย เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย ระวังที่สูง พอผู้อวีนอเซินได้ยินก็ยิ้มกว้างขึ้น ยกมือขยี้หัวเธอยิ้มอย่างอ่อนโยน ได้เชื่อฟังเด็กน้อยของฉัน เขาเปิดประตูรถส่งเธอที่หน้าคอนโด รถเคลื่อนตัวอีกครั้งหลังจากแล่นออกไปไกลแล้วรอยยิ้มของผู้อวีนอเซินก็ค่อยๆหายไป เขาบังคับพวงมาลัยรถพลางกดเปิดโทรศัพท์อีกครั้ง ข้อความนั้นยังคงกระพริบอย่างบ้าคลั่งอยู่บนหน้าจอ สั่นมาก ชาพอชูทอเธออันดับ 94 ชื่อเหมือนกับแฟ้มเอกสารแรกในวันนั้นทุกอย่าง ยกเว้นตัวเลขที่ต่างกัน ผู้อวีนอเซินหรี่ตาลง เขานึกไม่ถึงว่าเนี่ยเฉาก็ถูกนักล่าติดอันดับเพ่งเล็งเหมือนกัน ผู้อวีนอเซินลบข้อความทิ้งกดโทรออกสืบความเคลื่อนไหวของเนี่ยเฉาช่วงนี้ณร้านเหล้าอีห้าวอในถนนหวงผู่ วันนี้เปิดกิจการวันแรกช่วงเที่ยงมีคนมาอยู่ไม่น้อย เนี่ยเฉายึดที่นั่งที่ดีที่สุดข้างบาร์เตรียมดื่มให้สุดเหวี่ยง ผ่านไปไม่นานรอบตัวก็มีคนนั่งเต็ม เวทีเต้นก็จัดเตรียมเรียบร้อย เนี่ยเฉาใส่หูฟังฟังเพลงอยู่ปรากฏว่าเพิ่งเริ่มฟังดนตรีต้นเพลงทันใดนั้นเพลงก็หยุดลง เอ๊ะ เขางง ไม่มั้งพังแล้วเหรอ เขาเพิ่งซื้อมาไม่นานเองนะ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะถอดออกมาดูก็มีเสียงที่แยกไม่ออกว่าหญิงหรือชายดังออกมาจากหูฟัง คุณอยู่ที่ร้านเหล้าอีห้าวอถนนหวงผู่ เนี่ยเฉาตกใจ คุณรู้ได้ยังไง โอ้ใครเนี่ยไม่ใช่แค่แฮกโทรศัพท์เขาได้ยังรู้ร่องรอยของเขาด้วยคงไม่ใช่ผู้เฒ่าของบ้านเขาส่งคนมาจับเขาหรอกนะ อีกฝ่ายไม่ตอบพูดเพียงว่ามีคนต้องการฆ่าคุณ อย่าล้อเล่นหน้าเนี่ยเฉาหมดคำจะพูดใครจะกล้าฆ่าคนในประเทศจีนคุณเป็นใครกันแน่ อีก10 วินาที อิงจือจินมองจุดสีแดงที่กระพริบอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ดวงตาหงรีลง คุณจะลองดูก็ได้ เนี่ยเฉาโมโหเขาไม่อยากสนใจปิดโทรศัพท์ทิ้งทันที แต่ในขณะนั้นเองทันใดนั้นไฟในร้านเหล้าก็ดับลงทั้งหมด มืดสนิทมีคนส่งเสียงกรีดร้อง เนี่ยเฉาเองก็อึ้งยังไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไรก็มีเสียงดังมาจากในหูฟัง หมอบลง ปัง เนี่ยเฉากระโจนลงพื้นเขารู้สึกได้ว่ามีไอร้อนลอยมาจากด้านบน กระสุนเฉี่ยวหัวเขาไปฉิวเฉียดไปนิดเดียว วบมีคนจะฆ่าเขาจริงด้วย เกิดความโกลาหลภายในร้านขึ้นมาทันที เสียงกรีดร้องดังระงม เนี่ยเฉาเริ่มขาสั่นตอนนี้เขาเชื่อแล้ว เขากลืนน้ำลายตอนนี้ผมควรทำไง อิงจือจินไม่ได้ใช้เครื่องเปลี่ยนเสียง เธออาศัยเส้นเสียงของตัวเองดัดเสียงเป็นอีกแบบ เธอพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เดินขวา3 ก้าว เนี่ยเฉารีบทำตาม ปัง พอเขาหันตัวปุ๊บก็เกิดเสียงดังสนั่นด้านหลัง ยังคงเฉียดฉิวเหมือนเดิม เนี่ยเฉาเหงื่อแตกแอบด่าถึงพ่อแม่ในใจ แม่งมันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย เสียงในหูฟังยังคงเตือนเขาต่อใจเย็นมากถึงขนาดเรียกได้ว่าเรื่อยเปื่อย ก้มตัว กระโดด ตอนนี้วิ่ง เนี่ยเฉายังจะมัวสงสัยได้ที่ไหนกัน ก้าวขาโกยลูกเดียว เขาวิ่งอย่างบ้าคลั่งไป30 วินาที จากนั้นถึงได้ยินคำสุดท้ายจากในหูฟัง รอดแล้ว เนี่ยเฉาทรุดตัวลงบนพื้นรู้สึกเหมือนตายมาแล้วหนึ่งรอบ หายใจเหนื่อยหอบ ให้ตายเถอะ ภายในคอนโดอิงจือจินนั่งพิงเก้าอี้หาวออกมา สิ้นเปลืองพลังงานไปไม่น้อย เธอต้องกินช็อกโกแลตมูสเค้กสักหน่อยแล้ว ตอนที่ผู้อวีนอเซินไปถึงร้านเหล้าอีห้าวอถูกปิดล้อมเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้จะไม่มีคนได้รับบาดเจ็บแต่ข้าวของต่างๆภายในร้านก็ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะมีการพอบรูกระสุนบนพื้นและกำแพง จำเป็นต้องให้ความสำคัญ ผู้อวีนอเซินหันไปก็เห็นเนี่ยเฉาที่เหมือนหมาฮัสกี้กำลังนั่งน่าสงสารอยู่ริมทาง บนหน้าผากยังถูกพันด้วยผ้าพันแผลอีกด้วย ไม่เป็นอะไรมากสีหน้าของเขาผ่อนคลายลงเดินเข้าไปหา ไม่ลุกขึ้นเหรอ เนี่ยเฉาอยากร้องไห้ คุณชายเจ็ดนายรู้ไหมว่าฉันเกือบตายแล้ว มองออก ผู้อวีนอเซินกวาดตามองรอบๆพอจะเข้าใจอยู่ เนี่ยเฉาตบต้นขาด้วยความโมโห ไม่รู้ว่าใครแค้นฉันขนาดนี้ถึงกับจะฆ่าแกง กระสุนนั่นก็แม่นเหลือเกินถ้าไม่ใช่เพราะคนลึกลับที่แฮกโทรศัพท์ของเขาช่วยไว้ เขาคงตายก่อนวัยอันควรไปแล้ว เก่งนักก็ไปฆ่าตาแก่ที่บ้านเขาสิ มาฆ่าเขาเพื่อ ผู้อวีนอเซินไม่พูดอะไรดึงเนี่ยเฉาลุกขึ้นไปโรงพยาบาลก่อน เนี่ยเฉาแซงทำเป็นเช็ดน้ำตาเข้าไปนั่งบนเบาะข้างคนขับ ผู้อวีนอเซินออกรถพูดอย่างไม่ใส่ใจ นายคิดยังไงถึงมาที่นี่ เนี่ยเฉาเกาหัว ก็ระหว่างทางฉันได้ใบปลิวมาใบหนึ่ง ดูท่าทางใช้ได้ก็เลยมา ผู้อวีนอเซินตอบอืมเฉยๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆสินะ คุณชายเจ็ดฉันขอนอนหน่อยนะ เนี่ยเฉาเพิ่งหนีจากความตายในใจยังรู้สึกกลัวอยู่ ความง่วงเข้ามาครอบงำ ถึงแล้วเรียกด้วย ผู้อวีนอเซินเหลือบมองเขาหลังจากที่แน่ใจว่าเขาหลับสนิทแล้วถึงกดรับโทรศัพท์ที่สั่นมาสักพัก อวีนอเซิน เสียงทุ้มต่ำน่าฟังของชายหนุ่มมีแรงดึงดูด น้องชายนายถูกตั้งค่าหัวแล้วนักล่าที่ลงมือคือมือปืนอันดับที่ 94 ผู้อวีนอเซินเสยยิ้มพูดเสียงเหนื่อยๆแต่เขาชะตาดีไม่ถูกยิงแค่หัวแตกตอนวิ่งหนี แต่มือปืนติดอันดับไม่ว่าคนไหนก็ตาม ต่อให้เป็นอันดับที่100ยิงคนทั่วไปก็เข้า100%วันนี้เขากลับแปลกใจเขาเห็นรูกระสุนทั้งหมด5รูกลับยิงไม่ถูกแม้แต่นัดเดียว แอบดูถูกมือปืนคนนี้ พอได้ยินแบบนี้ปลายสายก็เงียบไป ฉันเข้าใจแล้วฉันจะกลับไปทันที หลังจากที่แยกกับผู้จัดการส่วนตัว อิงลู่เวยก็โทรไปที่บ้านใหญ่ก่อน ตอนเย็นเธอถึงจะขับรถกลับไป คุณลู่เวยพ่อบ้านที่รอมานานเดินเข้าไปหา พูดด้วยความนอบน้อม คุณนายอยู่ข้างในครับคุณเข้าไปได้เลยครับ อิงลู่เวยยิ้มเปิดประตู ภายในห้องรับแขกจงมั่นหวากำลังตัดแต่งดอกไม้ในแจกัน พอได้ยินเสียงก็เงยหน้าขึ้นเธอยิ้ม ลู่เวยรีบร้อนขนาดนี้มีเรื่องอะไรเหรอ มีธุระนิดหน่อยค่ะฉันอยากมาถามพี่สะใภ้หน่อยว่าเสี่ยวจินอยากเข้าวงการบันเทิงเหรอคะ อิงลู่เวยพยักหน้า ถ้าเธออยากเข้าวงการบันเทิงฉันช่วยได้นะคะ ลังเลเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นแบบนั้นทางคลาสเด็กอัจฉริยะของชิงจื้อ เธอก็คงไปไม่ได้แล้วหรือเปล่า